Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเดินมาซาดเองนะครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile เองครับผมเออก็วันนี้นะผมผมจะพาทุกคนนะครับไปดูเทคนิคการแต่งปืน Cordite นั่นเองนะครับผมนะเออก็เป็น skin ที่ผมเพิ่งสุ่มมานั่นเองนะผม Cordite Zero G กระบอกนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ทุกคนดูด้วยนะว่าปืนมันดีไหมนะทุกคนนะเออเหมาะหรือเปล่านะมันอาจจะเป็นปืนแบบปืนม้ามืดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนนะสำหรับปืน Cordite นะทุกคนเออก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมได้มีตู้ปืนมาใหม่นั่นเองนะครับผมนะนี่เลยเป็นตู้ของปืน อาร์ ยู เอช เจ็ดเก้า ยู นั่นเองนะครับผมนี่โอ้โหบอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรเท่นะทุกคนนะนี่เฟียวจ้าทุกคนดู บอกเลยโคตรสวยนี่เดี๋ยวโชว์ปืนให้ดูนะผมนี่ประมาณนี้ดูมีหน้าจอด้วยนะทุกคนนะนี่ตอนเล็งเห็นไหมมันก็จะเห็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะนี่บอกเลยว่าโคตรสวยทุกคนดูโอ้โหเท่เกินอะ เท่แบบเท่จริงทุกคน ก็นี่เลยนะผมเวลาวิ่งจะประมาณนี้เลยนะผมอาจจะมีแสงอะไรเล็กน้อยนะครับผมเออนี่เวลาชูโอ้โหสวยจัดทุกคนปืนโคตรล้ำนะเอาจริงล้ำจัดทุกคนแล้วก็มีตัวละครไอ้นมเดวิดตัวนี้นะครับผมโหตัวละครโคตร taste ดีเลยว่ะทุกคนเออดูมี longboard อยู่ข้างหลังด้วยโอ้โหสวยจัด นี่โอ้โห longboard มันติดอะไรมาระเบิดหรือวะนะเฮ้ยถามจริงโอ้โหไม่น่าใช่นะทุกคนนะหรือก็จะมีเป็นตัวของนี่เลยผมเป็นโหดึง longboard มาแล้วก็อื้อหือนี่เท่จัดโอ้โหเอาเอา longboard มายิงโอ้โหสไลด์ longboard ยิงโอ้โหเฟี้ยวจัดทุกคน แล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นตัวของนี่เลยนะครับผมนะเป็นมีด Butterfly นั่นเองนะครับผมสีโคตรสวยทุกคนเออ ชิ้นต่อไปเป็นตุ้งติ้งนี่เป็นตุ้งติ้งของ longboard นะครับผมนี่โอ้เท่จัด แล้วก็ต่อไปเป็นตัวของรถนี่เป็น skin รถบรรทุกนะครับผมนี่โหเป็นมีแบบ paint กราฟฟิตี้ด้วยนะทุกคนนี่สวยเกิน ชิ้นต่อไปเป็นตัวของ skin ปืน เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะผมนี่เลยโหหล่อๆเท่ๆมีแบบว่า อ่าลายกราฟฟิตี้ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปเป็นตัวของ skin ปืน Locus นี่เองนะครับผมนี่ลายก็เหมือน เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปเป็นตัวของอ่าระเบิด Molotov นี่นะครับผมนี่เลยโหบอกเลยว่าสวยจ้าทุกคนดูโคตรหล่อโคตรเท่และชิ้นสุดท้ายนะครับผมเป็น calling card นี่โอ้โหสไลด์ longboard เฟียวเฟียวเท่ๆโหสวยเกินใครอยากได้นะครับผมมาจัดกันได้นะครับผมนะเออบอกเลยว่าเป็น skin หนึ่งที่สวยและน่าเก็บไว้มากๆเลยนะครับตัวละครก็โคตรเท่ใครอยากได้มาจัดกันได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับและใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปกัน คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซาซีเฮดนะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซาซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมมาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับ skin ที่ผมใช้คือ skin Zero G เอนะครับผมนะ Cordite Zero G นั่นนี่ออกมาจากห้วงมิตินะทุกคนเออบอกเลยว่าเทเกินเทจริง มาดูของแต่งกันเลยนะครับผมนะอันแรกใช้เป็นตัว Monolithic Silencer นะครับผมเพื่อเก็บเสียงนะครับแล้วก็เพิ่มระยะ damage นั่นเองนะครับผมชิ้นต่อไปนั่นเองนะครับเป็นตัวของลำกล้องเปิด เอ็ม ไอ พี Extended Right Barrel นะครับผมตัวนี้จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมเพิ่มระยะ damage นะครับแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนนะครับผมชิ้นต่อไปเป็นพานท้ายนี่เองผมใช้เป็นตัว วาย เค เอ็ม Compact Stock นะครับผมนะตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นนะครับผมชิ้นต่อไปนะครับผมเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับและชิ้นสุดท้ายนะครับผมเออบอกเลยว่าโคตรเยอะทุกคนนะ magazine นั่นเองนะผมเป็น แปดสิบ round Extended Mag นั่นเองนะผมผมใช้เป็นตัว แปดสิบ เลยนะทุกคนเพราะว่าตัว แปดสิบเนี่ย ถ้าเทียบกับตัว หกสิบนะทุกคนไอเรื่องของอ่าด้านลบเนี่ยทุกคนด้านสีแดงเนี่ยคือมันจะห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง หน่วยเท่านั้นนะครับผมนะเลยใช้เป็นตัว แปดสิบ ไปเลยนะครับผมนะเยอะๆไปเลยล้นๆไปเลยนะครับผมนะก็ กระสุนห่างกันประมาณ ยี่สิบ นัดนะครับผมเออจาก แปดสิบ นะทุกคน แปดสิบ กับ หกสิบ เนี่ยเออบอกเลยว่าโคตรเยอะคือยิงได้เหลือเฟือทุกคนนะยิงไม่ต้องเผื่อใครอ่ะเออบอกเลยเอาเรื่องนะทุกคนนะบอกเลยกระสุนเยอะมากเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมของแต่งปืน Cordite ผมหรือใครคิดว่าเยอะเกินไปก็ใช้ตัว หกสิบ ก็ได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่านะครับผมว่าปืนมันจะโหดจะสุดขนาดไหนนะทุกคนเออก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมนะก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาในเกมมาแล้วนะครับผมผมได้เป็นด่านของตัว Firing Range เอนะครับผมนะทุกคนเออมาจังหวะนี้ Cordite มาแล้ว Cordite พร้อมเฉิดโผล่มาดิโผล่มาวัดกันระยะล้านเมตร ไม่เป้าไม่ตัวหันไหลให้ก็ตายไปดิครับเป็นไงดู Cordite ไปดิแล้วดู skin จักรวาลทุกคน skin Zero G โคตรสวยโคตรสวยโคตรเท่ทุกคนเออเรียบร้อยโดน snipe เป่าเขาหัวเลยทีเดียวเชียวโอ้โหเกิดปุยมุยมาดิเอาดิวัดไปเลยไม่เป้าเอาสิกระสุนมีแปดสิบนัดอ่ะเออจะวัดกันไหมล่ะวัดได้ทั้งวันเอาจริงกระสุนแปดสิบนัดทุกคน คือแม็กหนึ่งโคตรเยอะแล้วรวมทั้งหมดเนี่ยมันมีในรังเพลิงประมาณสามร้อยกว่ามั้งโดยประมาณนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเยอะนี่ไงโอ้โห โดนยิงหลังเฉยเลย โอ้ยังชอบ มาไปเลยโหรู้จักเปล่า เอส เอ็ม จี Sniper เออ เออปืนแบบว่ายิงได้โคตรนิ่งโคตรสบายนะทุกคนนะ อยู่ไหนวะ หลบอยู่มุมแน่นอน นี่ไง โอ้โห ขอล้าเลยละกัน มาไม่เปล่าอยู่ในเอ้ยไปล้นโผล่มาสิเฮ้ย วิ่งไปก่อน เอาตัวนี้ก่อนละกัน เอาตัวนี้ก่อน เป็นไงล่ะ โอ้โห บอกเลยโคตรเอาเรื่องมา ตอนนี้มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ดาวเทียมวงโคจรรอบรอบปืนแล้วนะทุกคนจังหวะนี้นะคือ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโคตรเท่นะทุกคน แล้ว Cordite เนี่ย มันเป็น เอส เอ็ม จี ที่ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นนะครับผมนะ มันเป็นปืน เอส เอ็ม จี ที่สามารถ support เพื่อนได้ทุกคนนะ เพราะปืนมันกระสุนเยอะ ยิงนิ่งเห็นไหมทุกคน แล้วแถมลั่นไวด้วย เออ บอกเลยเอาโคตรโคตรเอาเรื่องอ่ะทุกคนนะ damage ก็ค่อนข้างที่แบบว่าไม่แย่เลยนะผมถือว่าเยอะเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ จะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าประมาณนี้นะครับผมนะ บอกเลยก็ไม่ได้แย่นะทุกคนเรื่องของ damage นะครับมันเป็นปืนที่ค่อนข้างเอาเรื่องเลยดีกว่านะครับผมนะไป Predator ขอแบบเน้นๆสักตัวเต็มหัวไปเลยดีครับ บอกเลยเอาสุดด้วยเดี๋ยวเขาวิ่งมาทางนี้กันแล้ว โอ้โหกี่ตัวครับเนี่ย นี่ไงโดนดูดไปดิ โดนดูดเข้าหลุมดำไปหมด เออไหนไม่เป้าไปช็อกกาซีไปช็อตเลย แล้วก็ตามด้วยฮอนคูไปเลยจังหวะนี้ มาดีครับ มาอีกตัวเหรอให้หมดเลยบอกเลย โอ้โห มาเถอะให้ทีเดียวทั้งทีมอ่ะทุกคน ไป สุดยอด ไม่โดนใครสักคนเลยเหลือเชื่อ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห นี่ไง นี่ไง โดนไปให้หมด เออ แล้วต้นซ่าเอาสุดด้วยไง โอ้โห บอกเลยสุดจัดสุดจริงไปเลยช็อกอาซีแล้วก็ตามด้วยฮอนคูไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ ไหนมีตัวบ้าอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงหนึ่งโผล่มาดิ เอาดิ โดนดูดไป โดนไปทางช้างเผือกด้วยไปเออ ไปได้สักก็ดี <laughs> นี่ยิงทะลุได้ด้วย เออ เอส เอ็ม จี ยิงทะลุ บอกเลยสุดจริงทุกคน คือถึงมันจะยิงเบากว่าพวกปืน เอ อาร์ แต่มันก็ยังยิงทะลุได้ทุกคนบอกเลยเอาเรื่องเลยนะผมเป็นปืน support อีกกระบอกนึงแค่น่าเล่นมากเลยนะผมนะ ถ้าแบบว่าถูก buff มาแบบว่าเรื่อง อย่างเช่นพวกความเร็วในการเล็ง หรือว่าพวกอ่าความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยทุกคน มันจะทำให้ปืนเนี้ยน่าเล่นจนมากๆเลยทุกคนดู เล่นโหดขนาดไหน ปืนดีขนาดไหนดู นิวเคลียร์ออก เออ บอกเลย โอ้ยเดี๋ยวโดนสกัดดาวรุ่งนี่เปิดใหม่เปิดใหม่โอ้โหทุกคน นี่คือยิงเพลินๆแต่นิวเคลียร์ออกทุกคนนี่ไง ไปส่งกี่เป็นอาวุธไปละโอ้โหกดปุ่มมาเรียบร้อยนี่อีกสักอันจะเป็นอะไรไหม เนี่ยแล้วก็โลภมากด้วยไง โอ้โหกะเอาสองสุดท้ายไม่ได้เลย เหลือเชื่อไป โอ้โหแสบตากันเลยทีเดียวเชียว เรียบร้อย หมดไตทุกคน เออ โอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดสุดจริงอ่ะ อสุดเกินนะทุกคนนะเออนี่ไงแถมให้ต่อแล้วต้นซ่าเอาต่อด้วยไงแค่นั้นแหละ นายจะมีไม้เป้ามีไม้เป้าไม่มีเลยโคตรโล่งอ่ะทุกคนนี่ไง เป็นไงจะวัดกับ Cordite เหรอเออบอกเลยว่าสุดจริงทุกคนแล้ว skin Zero G เนี่ยโอ้โหโคตรจะสวยโคตรจะเท่เลยนะครับผมนะสวยแบบสวยมากทุกคนเออนี่ไกลไปนิดนึง เกินรัศมีไปนิดเดียวถ้าไม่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 กี้ไม่ไกลเกินนะตายแน่บอกเลยเออโอ้โหแค่เลยรัศมีไปนิดเดียวนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆโอ้ยก็จบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อยี่สิบโอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดนะทุกคนนะนี่ถือ Cordite เด่นๆเลย นี่เป็นไงช็อตนี้ยิงทะลุไปด้วยโอ้โห เวอร์จริงนี่ปล่อยนิวเคลียร์เลยละกันโอ้โหนี่กดปุ่มกดปุ่มเดียวโลกเปลี่ยนทุกคนเออโหปุ่มปุ่มเดียวเปลี่ยนทั้ง map อะทุกคน <laughs> เอาเรื่องจัด Cordite มันเป็นปืนที่ เล่นดีมากเลยนะครับผมนะเล่นดีและสนุกมากเลยนะผมแต่ปืน Cordite นะเออใครแบบว่าแบบว่าไม่มีปืนอะไรจะเล่นนะผมเออแบบขี้เกียจแบบว่าตามกระแสอะไรพวกนี้นะครับผมนะคือปืนกระบอกนี้เป็นปืนนอกกระแสกระบอกที่น่าเล่นสุดๆเลยนะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูคิวผมกันเลยผมก็ได้ kill ไปทั้งหมดสี่สิบสี่ kill นะทุกคนโอ้โหโคตรเอาเรื่องนะครับผมเออก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าก็ไปแล้วบ๊ายบายฟิล